<c oughs> บบดนี้วันที่10บเดือนธันวาพุทธศักราชสองพาร้อยหเป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้าในอภิชาติขอถวายเสียงสวดสาทยใหญ่พระสูตรพะระประิศและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจัริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ,จ่อในอัคระพยัญชนะใน,นบทอย่างในบทสวดอย่างตัวเนื่องด้วยเทอญสมันตาจักกะวาหสุงอัตตะคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังโมนิลาชัสสุนันตุสัคมุขทัง สักเากาเมจะาูเปคิลิสิขารตะเพจันตะวิเควิมาเนทีเปละเคจักาเมตะรุวะนัคหะนีเคหะวัถุมหิเคเต,เตคุมมาจายันตุเทวชละลัทะลวิสเมียัคขันทพนาคาทิ ชันกาสันติกียังมุลีวัจจานังสาทัูเมสุนันตุธรรมสวนณการุอัยยมพัทันตาธรรมสวนสาการุอ <py> uh ัยยมพัทันตาธรรมสวนาการุอัยยมพัทันตาณโมตัสสะภะวโตตุรหัโตสัมมาสัมพุทธสสะณโมตสสะภะวโตตุรหัโตสัมมาสัมพุทธสสะณโมตสสะภะวโตตุรหัโตสัมมาสัมพุทธสสะพุทธังสาะนังคัชฉามิธรรมังสาะนังคัชฉามิ สังฆังสละนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสระนังคัจฉามินัตถิมีสารนังอัญญพุทโธมีสารนังวะนัง เอเตนัสจวัชีนัสทุธิมีหันตุสาพธานัตธิมีสารนังอัญญ์ธรรมโมมีสารนังวัลังเอเตนัสจวัชีนัสสัจวีวัชีนัสทุธิมีหตุสาพธานัตธิมีสารนังอัญญงสังโมมสารนังวัลังเอเตนัสจวัชีนัสทุธิมีหตุสาพธา